ช่วงนี้อากาศดีไหมครับสำหรับผมนี่ต้องบอกว่าสดชื่นทุกวันเลยนะฮะอากาศเราจะหนาวหนาวมันจะเย็นเย็นมันจะสดชื่นสดชื่นหน่อยครับนะฮะสัปดาห์นี้ครับอาร์เซนอลจะยังอากาศหนาวต่อไหมครับเพราะว่าเราจะเจอกับฟูแล่มทำศึกลอนดอนดาร์บี้แมตช์นะครับไม่ต้องสนใจผลการแข่งขันคู่อื่นเลยนะครับถ้าชนะจ่าฝูงต่อนะครับแล้วเป็นจ่าฝูงเดี่ยวด้วยนะครับเดี๋ยววันนี้คุยก่อนเกมครับมา preview เกมที่อาร์เซนอลจะเปิดเอมิเรตสเตเดียมพบกับทีมฟูแล่มกันครับ คลิปนี้สนับสนุนโดย Suzuki Suzuki XL เซเว่น รถยนต์ Multi-Dynamic Crossover เข้ม ดุดัน ด้วยสีทูโทนสะดุดตา โดดเด่นขั้นสุดระดับ เอ็กซ์ แอล กับไฟหน้า แอล อี ดี และกระจังหน้าโครเมียม ตอบโจทย์ทุกการใช้งานกับจอทัชสกรีนขนาด สิบ นิ้ว รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto พร้อมแท่นชาร์จโทรศัพท์ไร้สาย เต็มขั้นกับระบบความปลอดภัย ด้วยกล้องบันทึกหน้ารถและกล้องมองหลัง พร้อมลุยทุกเส้นทางด้วยโครงสร้างตัวถัง ที อี ซี ที และแพลตฟอร์ม HEARTECT Suzuki XL เซเว่น เติมเต็มชีวิตที่ท้าทายสู่จุดมุ่งหมายที่ไร้ขีดจำกัด สัมผัสและทดลองขับ Suzuki XL เซเว่น ได้ที่โชว์รูมรถยนต์ Suzuki ทั่วประเทศ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องคุยกันเนอร์นะครับ พูดคุยเรื่องฟุตบอลกันหน่อยนะครับ ก็วันนี้คุยเรื่อง premierleague อังกฤษครับ แล้วก็ทีมอาร์เซนอลของเรานะครับ จะเจอเจอกับทางด้านของฟูแล่มนั่นเองนะครับ แต่ก่อนอื่นครับ อยากจะฝากทุกคนนะฮะสองเรื่องนะครับ อันแรกเลยก็คือชวนทุกคน subscribe พวกเราให้ครบทุกช่องทางก่อนนะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube TikTok นะครับ ติดตามให้ครบทุกช่องทางเลยก็แล้วกันนะครับ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับ มาคุยก่อนเกมมาคาดการณ์เกมกันหน่อยนะครับว่าเกมวันนี้อาร์เซนอลจะมีผลการแข่งขันอย่างไรกับฟูแล่มคิดว่าจะชนะเสมอแพ้หรือว่าจะลงสกอร์อะไรยังไงไว้ก่อนก็เชิญได้เลยนะครับ คอมเมนต์ได้เลยนะ หรือว่าอยากจะเห็น moment อะไรยังไงก็เชิญได้เลย แล้วก็เดี๋ยวหลังเกมผมจะมาสรุปภาพรวมกัน แล้วก็ลองมาดูกันว่าเฮ้ยไอที่เรา preview กันเอาไว้ไอที่เราคอมเมนต์เอาไว้เนี่ยผลการแข่งขันมันเป็นอย่างไรบ้างเอ่อ perfect score เลยไหมหรือว่าผิดพลาดอะไรยังไงนะครับเดี๋ยวเรามาคุยสนุกๆกันกันแล้วกันนะครับว่าแล้วครับเรามาว่าเนื้อหาสาระของเราเลยนะครับ Premierleague นัดที่ สี่ ครับฤดูกาลนี้เปิดตัวมาดีเหลือเกินครับสำหรับอาร์เซนอลเปิดตัวมาดีเหลือเกินครับสามนัดได้ เก้า คะแนนเต็มชนะ สาม นัดรวดเลยนะครับแล้วก็เป็นจ่าฝูงเดี่ยวๆครับเพราะว่าทีมอื่นๆเนี่ยไม่ได้ เก้า คะแนนเต็มเหมือนอาร์เซนอลหลังจากจบ สาม เกมนะครับแต่ว่าวันนี้ครับเราจะทำศึกลอนดอนดาร์บี้แมตช์นะครับเจอกับทางด้านของฟูแล่มครับจะถือว่าเป็นน้องใหม่ไหมก็เรียกว่าเป็นน้องใหม่หน้าเก่าดีกว่านะครับเพราะฟูแล่มเนี่ยขึ้นขึ้นลงลง premierleague มาตลอดในรอบหลายๆปีนะครับแล้วก็ปีนี้ก็กลับมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วโดยวันนี้ครับจะทำการแข่งขันเนี่ยที่เอมิเรตสเตเดียมนะครับตามเวลาประเทศไทยก็คือห้าทุ่มครึ่งจะเป็นการแข่งขันเนี่ยหลังจากที่ทีมอื่นๆเตะไปแล้วในช่วงก่อนหน้าในช่วงหัวค่ำในช่วงช่วงบล็อกกลางสามทุ่มอะไรประมาณนี้นะครับเพราะฉะนั้นเกมวันนี้อาร์เซนอลได้เล่นทีหลังครับก็จะมีความแตกต่างนิดหน่อยก็แล้วกันแต่ไม่ถึงขั้นกดดันครับเพราะว่ามันอาจจะบอกว่าลุ้นแชมป์ไหมมันคงยังไม่เดินไม่เดินไปไม่ถึงตรงนั้นนะครับแต่ว่าก็เรียกว่าถ้าสมมุติว่าทีมอื่นพลาดท่าเพลี่ยงพล้ำมันก็อาจจะทำให้เราเนี่ยอาจจะมี energy เพิ่มขึ้นอ่าหรือว่ายังไงก็ลองดูกันละกันนะครับสำหรับเกมวันนี้ครับมิเกลอาร์เตต้าครับจะเจอกับทางด้านของมาคอสซิวาครับผู้จัดการทีมของฟูแล่มก็มาดูสถิติใดๆก่อนเลยก็แล้วกันนะดูภาพรวมของทีมก่อนแล้วกันนะฟูแล่มเนี่ยเป็นอันดับเจ็ดครับเล่นมาสามนัดไม่แพ้ใครเลยครับมีห้าคะแนนครับชนะหนึ่งเสมอสองนะครับก็ถือว่าเป็นทีมน้องใหม่ที่ผลงานดีนะโดยเฉพาะเกมกับลิเวอร์พูลครับสามารถเจ้าลิเวอร์พูลได้สองประตูต่อสองแบบสุดมันเลยนะครับแล้วเกมล่าสุดก็ชนะเบรนท์ฟอร์ดได้สามประตูต่อสองนะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นทีมที่พร้อมจะเสียประตูแล้วก็พร้อมที่จะยิงประตูคู่แข่งได้ตลอดเวลาด้วยเช่นกันนะครับมีมิโตรวิชที่เป็นศูนย์หน้าตัวความหวังแล้วก็เป็นตัวอันตรายของทีมนะครับซึ่งอาร์เซนอลต้องระมัดระวังด้วยในเกมวันนี้นะครับทางด้านของฟูแล่มเนี่ยนะครับผลงานในห้านัดหลังสุดเนี่ยเสมอสามครับชนะหนึ่งแพ้หนึ่งก็ถือว่าผลงานก็ไม่ได้ขี้เหร่แต่ก็อาจจะไม่ได้ดีเด่มากนะครับแต่เมื่อเปรียบเทียบกับทีมที่เพิ่งขึ้นชั้นมา premierleague เนี่ยถือว่าไม่ธรรมดานะครับส่วนอาร์เซนอลครับห้านัดหลังสุดถ้ารวม pre-season ด้วยชนะรวดครับนะฮะเกมอย่างเป็นทางการนะถ้าจะมีแบบไม่เป็นทางการเรามีแพ้เกมแบบปิดด้วยหนึ่งเกมนะครับแต่ว่าทางสถิติใดๆเนี่ยทุกสำนักรายงานตรงกันว่าเอานับเป็นทางการก็แล้วกันนะครับก็ถือว่าเป็นผลงานที่ยอดเยี่ยมในการเปิดซีซั่นนะถ้าจำกันได้ปีที่แล้วสามนัดแรกแพ้รวดอยู่อันดับบ๊วยครับปีนี้สามนัดแรกชนะรวดอยู่อันดับหนึ่งนะครับแล้วก็การพบกันของสองทีมนะครับต้องย้อนไปหลายปีหน่อยนะครับแต่ว่าผมเอาแค่ใน premierleague แล้วกันนะครับเจอกัน premierleague ล่าสุดเนี่ยนะครับเราชนะนัดเปิดฤดูกาลนะครับตอนนั้นเรายังมีวิลเลียมอยู่นะถ้าจำกันได้นะอาร์เซนอลชนะไปสามประตูต่อศูนย์ที่บ้านของฟูแล่มนะครับแล้วก็กลับมาเล่นที่เอมิเรตสเตเดียมเนี่ยก็เสมอกัน หนึ่งหนึ่ง ย้อนไปกว่านั้นฤดูกาลก่อนหน้านั้นนะครับอาร์เซนอลไล่ถล่มทั้งเหย้าทั้งเยือนเลยนะครับเล่นที่เอมิเรตชนะ สี่หนึ่ง นะครับแล้วก็เล่นที่คราเวนคอตเทจชนะไปห้าประตูต่อหนึ่งนะครับถือว่าเป็นผลงานที่ค่อนข้างยอดเยี่ยมเมื่อเจอกันนะแล้วก็ถ้าย้อนไปก่อนหน้านั้นไปอีกเลยอย่างเงี้ยอาร์เซนอลก็เรียกว่ามีผลงานที่ขี่ฟูแล่มพอสมควรเลยทีเดียวเชียวนะครับมาดูกันที่ สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงของอาร์เซนอลก่อนนะครับมาในชุดที่ต้องบอกว่าดีที่สุดนะครับแล้วก็เล่นกันมาต่อเนื่องตั้งแต่ pre-season นะครับแล้วก็สามเกมแรกก็ใช้ สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงชุดนี้แหละครับเริ่มต้นที่ผู้รักษาประตูครับอารอนแรมสเดลครับกองหลังสี่คนนะครับแบ็คขวาเป็นทางด้านเบนจามินไวท์แบ็คซ้ายอเล็กซานโดรซินเชนโกแล้วก็คู่เซนเตอร์ฮาร์ฟวิลเลียมสลิบาจับคู่กับกาเบรียลมากาเยสครับกองกลางสองคนครับใช้กรดิชาก้าซึ่งลงตัวมากๆกับโทมัสปาเตนาทีนี้ครับแนวรุกสามคนครับมาตินโอเดกาจะเป็น playmaker ครับทางฝั่งซ้ายกาเบรียลมาตินเนลลี่แล้วก็ฝั่งขวาบูกุโยซาก้าวันนี้มาลุ้นบูกุโยซาก้าว่าจะทำประตูได้ไหมนะครับแล้วก็ศูนย์หน้าตัวเป้าครับกาเบรียลเชซุสนั่นเองนะครับนะก็วันนี้ก็ถือว่า full team นะอาร์เซนอลนะไม่มีผู้เล่นคนไหนบาดเจ็บหรือว่ามีติดโทษแบนใดๆนะครับส่วนทีมเยือนครับเจ้าสัวน้อยฟูแล่มครับผู้รักษาประตูเป็นอดีตเด็กเก่าอาร์เซนอลนะครับน่าจะลงสนามเป็นตัวจริงในเกมนัดนี้ครับเพราะว่านัดที่แล้วเนี่ยก็ถือว่าทำผลงานได้ดีเลยนะครับแบรนด์เลโน่นั่นเองนะครับเออใช้ระบบเดียวกับอาร์เซนอลนะครับก็คือ สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับกองหลังสี่คนนะครับจะใช้ทางด้านของเคนนี่เดเต้เป็นแบ็คขวาครับแบ็คซ้ายจะเป็นแอนโทนีโรบินสันนะครับคู่เซนเตอร์ฮาฟจะเป็นทางด้านของทิมรีดครับยืนคู่กับโตซินนั่นเองนะครับมิดฟิลด์ตัวรับสองคนนะครับจะเป็นทางด้านของแฮร์ริสันรีดจับคู่กับทางด้านของปารินยานะครับแล้วก็แนวรุกสามคนครับนำทีมมาโดยเปเรล่าแล้วก็บ๊อบบี้รีดแล้วก็ สแตนฟิลด์ครับศูนย์หน้าตัวอันตรายของเขาซึ่งเราต้องระมัดระวังเป็นอย่างดีก็คือทางด้านของอเล็กซานดรามิโตรวิชนั่นเองครับก็ถือว่า full team ทั้งคู่นะถ้าเปรียบเทียบเรื่องของตัวผู้เล่นบาดเจ็บเนี่ยไม่มีตัวผู้เล่นบาดเจ็บที่อาจจะทำให้ทีมเนี่ยสั่นคลอนหรือว่าต้องเปลี่ยนรูปแบบการเล่นไปทั้งคู่นะครับถือว่า full team เลยอาร์เซนอลก็มีอะไหล่ที่ดีด้วยถ้ามองไปถึงตัวอะไหล่เลยนะเรายังมีเอมิลสมิธโลฟาบิโอวิเอร่านะครับเอ็ดดี้เอ็นเคเทียนะครับกองหลังก็ยังมีโตมิยาสึทางด้านของเครนเทนี่อะไรพวกนี้นะครับซึ่งฟิตพร้อมสมบูรณ์พร้อมลงเล่นหมดแล้วนะครับใดๆเนี่ยผมก็เชื่อว่าอาร์เซนอลน่าจะสามารถทำผลงานได้ดีในเกมนี้นะครับมาวิเคราะห์รูปเกมกันหน่อยนะครับผมเชื่อว่าอาร์เซนอลจะเปิดเกมรุกใส่ฟูแล่มทันทีครับแล้วก็จะเป็นการใส่แบบดุดันตั้งแต่ต้นเกมเลยสามเกมที่ผ่านมาเนี่ยรวมถึง pre-season เนี่ยจะเห็นว่าอาร์เซนอลเข้าทำคู่แข่งเนี่ยแบบดุเดือดตั้งแต่วินาทีแรกที่ลงสนามเลยนักเตะมี passion ที่ดีมีความมั่นอกมั่นใจมีมี team spirit ที่ดีมากๆในซีซั่นนี้นะครับไม่มีซูเปอร์สตาร์ที่แบบว่าโดดเด่นจนแบบว่าเป็นพี่เป็นเต้ยของทีมอีกต่อไปแล้วนะครับทุกคนช่วยกันเล่นเด็กๆที่มาใหม่น้องๆที่มาใหม่เนี่ยก็สามารถเข้ากับทีมได้เป็นอย่างดีครับการยืนตำแหน่งของซินเชนโกช่วยยกระดับอาร์เซนอลไปอีกหลายขั้นเลยการเล่นการโซโล่เดี่ยวของกาเบรียลเชซุสเนี่ยช่วยทำให้อาร์เซนอลเนี่ยดูน่ากลัวดูอันตรายกว่าเดิมเยอะมากนะครับและผมเชื่อว่าเกมนี้ครับอาร์เซนอลจะใส่เลยนะครับแล้วก็จะได้ประตูอย่างรวดเร็วด้วยผมเชื่อว่าอาร์เซนอลจะสามารถทำประตูได้ตั้งแต่ครึ่งแรกเลยแล้วก็จะเป็นการวัดกันเลยว่าผู้รักษาประตูนะครับคนปัจจุบันอย่างทางด้านของแรมสเดลนะครับกับอดีตเบอร์หนึ่งอย่างแบรนเลโน่นะครับใครจะเหนียวกว่ากันถามว่าใครงานหนักกว่าผมว่าเลโน่งานหนักกว่าแน่นอนนะครับแล้วก็มีโอกาสเสียประตูได้เยอะกว่าแต่ว่าแรมสเดลก็ประมาทไม่ได้เพราะมิโตรวิชของเขาเนี่ยก็ถือว่าทำประตูได้อย่างสม่ำเสมอและได้หลากหลายด้วยนะครับทั้งการหลุดเข้าไปยิงหรือว่าการทำประตูจากลูกกลางอากาศก็ตามนะครับถือว่าวันนี้ไม่ใช่งานง่ายของแรมสเดลแน่นอนนะครับแล้วก็แนวรับของอาร์เซนอลนะครับแต่ผมเชื่อว่าอาร์เซนอลสามารถเอาตัวรอดชนะได้แน่นอนแล้วชนะในสกอร์ที่ขาดลอยด้วยนะครับไม่ใช่ชนะแบบ หนึ่งศูนย์ สองหนึ่ง เฉียดฉิวไม่ใช่แบบนั้นแน่นอนถ้าเก็บ clean sheet ได้จะไหลไปสามลูกสี่ลูกนะครับ สามศูนย์ สี่ศูนย์ แบบนี้เลยนะครับถ้าเก็บ clean sheet ไม่ได้ซึ่งผมคิดว่ามีโอกาสเสียประตูนะนะก็อาจจะเป็น สี่หนึ่ง สามหนึ่ง อะไรประมาณแถวๆแบบนี้นะคิดว่าลูกเกมน่าจะเป็นประมาณแบบนี้ฟูแล่มน่าจะใช้การสวนกลับนะเพราะมีผู้เล่นริมเส้นเร็วๆอยู่หลายคนนะครับแล้วก็ใช้ความเฉียบขาดของแนวรุกของตัวพวกเขาเองนะครับสามารถที่จะเจาะไข่แดงอาร์เซนอลนะครับแต่ก็แอบอยากเชียร์ให้อาร์เซนอลเก็บ clean sheet ได้แล้วก็นำจ่าฝูงไปต่อนะครับผมเชื่อว่าสัปดาห์นี้อาร์เซนอลยังคงเป็นจ่าฝูงในศึก premierleague อังกฤษแน่นอนนะครับสิ่งที่ผมอยากเห็นในเกมนี้นะครับผมอยากเห็น passion ในการลงเล่นที่แบบดุดันที่แบบว่ายังไม่หยุดอะไรแบบนี้สมมุติว่านำแล้วยังอยากไปต่อยังอยากทำให้ทีมเนี่ยได้ประตูต่อเนื่องนะครับแล้วผมอยากเห็นมากๆเลยคืออยากเห็นบูกาโยซาก้ามีชื่อทำประตูสักทีนะครับฤดูกาลนี้เรียกว่ายังยังไม่เจอเกมที่ดีของตัวเองก็แล้วกันนะครับโอเดกาดเนี่ยได้ละผมอยากให้บูกาโยซาก้าได้บ้างนะครับจะได้มีความมั่นอกมั่นใจนะครับแล้วก็ต่อยอดไปถึงทีมชาติที่จะไปทำการแข่งขันฟุตบอลโลกในช่วงปลายปีด้วยนะครับแล้วก็อยากเห็นอีกอย่างนึงก็คืออยากเห็นฟาบิโอวิเอร่าครับอยากเห็นฟอร์มเขามากๆแล้วนะครับผมไปแอบดูเกมที่เขา ลงเล่นกับทีมชุดเล็กเนี่ยนะครับก็ถือว่ายังอาจจะยังไม่ได้เห็นเต็มตาก็แต่ว่าก็เห็นว่าดูแล้วมีทรงอยากเห็นในสีเสื้ออาร์เซนอลจะสามารถเดบิวต์และทำประตูได้เลยไหมอยากเห็นจริงๆเพราะว่าหลังจากนี้ครับหลังจากเจอฟูแล่มไปเนี่ยอาร์เซนอลจะต้องมีเกมยากๆแล้วเพราะฉะนั้นวันนี้ต้องเก็บสามคะแนนให้ได้ครับเอาละครับแล้วทุกคนคิดเห็นอย่างไรบ้างนะครับคิดว่าเกมการแข่งขันวันนี้นะครับผลการแข่งขันจะเป็นอย่างไรบ้างอาร์เซนอลจะชนะเสมอหรือว่าแพ้คิดแบบผมไหมว่าชนะแล้วเป็นชนะถล่มด้วยนะครับสกอร์ขาดแน่นอน สามศูนย์ สี่ศูนย์ อะไรแบบนี้แน่นอนนะครับถ้าคิดเห็นคล้ายๆลองคอมเมนต์มาหรือถ้าเห็นต่างก็ได้นะคิดว่าเอ้ยชนะไม่ขาดหรอกมั้งหรือเฮ้ยฟูลแลมก็เก่งนะเสมอหรืออาจจะพลาดท่าเลยก็ได้นะครับก็ลองคอมเมนต์มาบอกพวกเราหน่อยแล้วกันนะครับแล้วก็พอหลังจากคอมเมนต์เสร็จแล้วเดี๋ยวหลังเกมเรามาดูกันนะครับว่าผลการแข่งขันจะเป็นแบบที่พวกเราคาดเดาไว้ไหมนะครับสนุกสนุกนะครับสบายๆแล้วกันนะอ่ะก่อนจากกันไปครับขออนุญาตฝากด้วยนะครับขอบคุณผู้สนับสนุนอีกหนึ่งท่านนะครับก็คือเลอแปงฮะขนมปังเลอแปงนะครับเลอแปงที่ไหนเมื่อไหร่ก็อร่อยนะครับแวะไปกดติดตามกดไลค์ที่ Facebook Fanpage เขาได้นะครับแล้วก็รวมไปถึงช่องทางโซเชียลมีเดียของเขาด้วยนะมีหลากหลายเลยก็ฝากติดตามด้วยแล้วก็ขอบคุณเลอแปงด้วยนะครับเอาละครับยังไงก็ดูฟุตบอลให้มีความสุขนะครับสุดสัปดาห์นี้เราจะยังหนาวต่อเนื่องเราจะยังเป็นจ่าฝูงต่อเนื่องนะครับก็ฝากให้กำลังใจทีมด้วยแล้วกันนะครับเจอกันใหม่ที่หลังเกมนะดูว่าผลการแข่งขันจะเป็นอย่างที่เราฝันกันไว้หรือเปล่านะครับยังไงอย่าลืมกดติดตามพวกเราให้ครบทุกช่องทางด้วยนะครับวันนี้ลาไปแล้วครับสวัสดีครับ